แต่ละ สวัสดีครับผม เนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเส้น24นะครับผมช่วงอัน บ้านกรามนะครับผมบ้าน ไป กันทรลักษ์นะครับผมไปสี่แยกการช่างนะครับผม เส้นนี้ก็รถ ก็ไม่ช่วงนี้ไม่ใช่เทศกาลรถก็บ่หลายปานใดนะครับพี่น้อง รถก็ เบิ่งห่างครับผมช่วงนี้รถ โล่งทางโล่งยังโล่งมาเลยครับผม ขับรถแบบสบายๆนะครับผมไม่ต้องกังวลอย่างเลยช่วงนี้รถมันโล่งหลายนะ มื้อนี้ก็เซไป หาซื้อของอย่างอยู่กันทรลักษ์พอดีมีโอกาสนะครับผมก็เลยแวะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมได้ฟังเอารับชมซื้อครับ ก็พิษรับฟังเนาะ ให้เรามาเบิ่งอย่างนำกันนี่แหละครับผม นี่ครับผมเส้นทางอยู่ประเทศไทยก็แบบต่างจังหวัดก็ซีเลนคือกันนะครับผม อันนี้เป็นเส้น24นะครับผมเส้นหลัก จากซีคิวมาแยกซีคิวมา ไปสิ้นสุดที่เดชนะครับผมเดชอุดมนะครับผมสามแยกเดชอุดมตรงนั้นนะครับผม นี่แหละครับผม ถือว่า ถนนกว้างนะครับผม ขับรถสะดวกสบายอยู่แต่ช่วงเทศกาลเนี่ยรถสิหลายครับพี่น้อง ว้าวติดๆขัดๆด้วยครับผม เนื่องจากกัน บ่ได้อันกรีดยางมาเมื่อคืนก็พักผ่อนบ่เพียงพอ บ่ <laughs> พอแล้วยังหัวอีกสักพี่น้อง
บ่พอเพียง
นี่ครับจะให้เบิ่งบรรยากาศงามๆครับผม เห็นไหมครับผมเดช66กิโลครับผมอุบล80ครับผม
มาโทรศัพท์ประกอบพิกัดประกอบ จะอะไรมันเปลี่ยนไหม
ระยะจากนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับผม เส้นนี้ก็ถือว่างามขนาดครับผม เพราะว่าแต่ละจะมองกลับรถเนี่ยที่มีไฟสองทางให้นะครับผม วิธีถ่ายทำอีกโลนะ
เสียบ
หัวยังกันเนี่ย น้อง นี่แหละครับผม
สวัสดีพี่นา
อันนี้เป็นเขตของอำเภอขุนหาญนะครับผม นี่ครับบ้านทองคำครับผม จุดนี้ แต่ก่อนมาใหม่ๆมันเป็นอันที่ยังประมาณอีกประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผมยังเป็นเลนสวนอยู่ครับผม2 เลนครับผมแต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้มันเป็น4 เลนจะทอดอันอำเภอเดชแล้วครับผม เดี๋ยวนี้เขาจำกัดความเร็วอยู่ที่120แล้วครับผม แต่ก่อนอยู่ประมาณ90แม่นว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่นเปลี่ยนใส่นี่แล้วเนาะ ก็น่าสิเปลี่ยนแล้วครับผม นี่ทีละ
ไปครึ่ง
ปอน สอง
ปอนโพ ไม่ได้
นี่ครับผม แถวนี้ก็สิมีแบบว่า ปลูก ยางปลูกหยังนี่ไงครับผม แต่หน้าแรงทางข้างทางอะไรครับคุณนาแก้วเนี่ยส่วนมากเขาจะปลูกข้าวโพดกันนะครับพี่น้อง ปลูกข้าวโพดน่าจะเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับผม หรือข้าวโพดขินก็ไม่แน่ใจ แต่โดยมากแล้วผมเห็นส่วนมากเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์หลายกว่านะครับผม ในช่วงหน้าแรกเนี่ยเราสิปลูกหลายอยู่ครับผม โอ้ปลูกแล้วครับพี่น้องครับผม สองข้างทางนี่ปลูกแล้วครับ แต่บ่สามารถที่ถ่ายเห็นได้เพราะว่ากล้องมันซูมไปบ่ฮอดนะครับผมไกลโพด อันนี้ก็นี่จะมีแถวนี้
ปอนแล้วปอนแล้วมันซอง
แถวนี้ก็จะมีเป็นสระอัน ตกปลาตกหยังคือกันครับผม ผู้ใดสนใจก็มาได้นะครับทางนี่แหละครับผมซ้ายมือนี่ครับผมข้างหน้า จะเป็นบ่อตกปลานะครับผม
ตักแล้ว
โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม